สวัสดีครับลูกๆนักเรียนวิดีโอนี้เป็นวิดีโอสุดท้ายเนาะสำหรับการเรียนเรื่องสี่เหลี่ยมนะครับ ก็คือสี่เหลี่ยมรูปว่าวกับสี่เหลี่ยมคางหมูนะมาดูวิธีการหาพื้นที่นะเฉพาะพื้นที่กันเลยเนาะ เหมือนทบทวนอีกครั้งที่ครูบาสย้อนกลับไปก็คือการหาเส้นรอบรูปหลักๆนักเรียนจะเจอใน เรื่องของสี่เหลี่ยมจัตุรัสกับสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ส่วนสี่เหลี่ยมที่เหลือส่วนส่วนมากเขาจะให้หาพื้นที่เอามาดูกันสองสี่เหลี่ยมสุดท้าย สี่เหลี่ยมรูปว่าวขอทบทวนสูตรก่อนนะครับ สูตรก็คือเศษหนึ่งส่วนสองคูณ ผลคูณเส้นทแยงมุมนะครับก็ง่ายๆเลย ก็ใส่เลยครับเศษหนึ่งส่วนสอง คูณเส้นทแยงมุมตรงนี้มีสองเส้นเส้นยาวนี้ยาวห้าเซนติเมตรนะครับ แล้วก็เส้นสั้นยาวสองเซนติเมตรอ่าเรามาหากันเลย ตัดเลยก็ได้ครูบาสตัดเลยนะเอาสองตัดสอง หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง สองด้านบนก็เหลือ หนึ่งคูณห้าคูณหนึ่งได้ห้าเสร็จแล้วครับ สี่เหลี่ยมนี้มีพื้นที่ทั้งหมดห้าตารางเซนติเมตร ตาราง เซนติเมตรเขียนย่อว่าอย่างนี้นะครับตรจุดสมจุด นะมาดูตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งเลยถ้าเรียนเจอ หาความยาวของเส้นทแยงมุมสองเส้นของสี่เหลี่ยมรูปว่าวเจอนักเรียนก็มาคูณกันเลยแล้วก็คูณหนึ่งส่วนสองเนาะ หรือภาษาง่ายๆก็คือเอาเส้นทแยงมุมคูณกันแล้วก็หารสองนะครับ อ่าโอเคเขาบอกว่าไงครับตรงนี้ โอ้ยง่ายมากเลยเขาบอกว่าเส้นตรง เอ บี นี่ยาว ยาวแปดอ่ะครูบัสกลับกันเนาะมันอาจจะ ย้อนแย้งสักหน่อย เอ บี นี่ยาว เอ บี นี่ยาวสิบสองแล้วกัน ซี ดี ซี ดี ยาวแปดอ่ะครูบัสในตัวนี้ยาวแปดเนาะ ตรงนี้ยาวสิบสองแต่ในโจทย์นั้นมันจะผิดเนาะเส้นเส้นที่มันยาวกว่ากับมีค่าที่น้อยกว่า ก็เราก็ใส่เลยหนึ่งส่วนสองคูณเส้นทแยงมุมผลคูณเส้นทแยงมุมเส้นนี้ยาวเส้นยาวนี่ยาวสิบสอง เส้นสั้น ซี ดี นี่ยาวแปดเราก็คูณเลยนะครับครูบาสเอาสองตัดก่อนเนาะ สอง หนึ่ง สอง สอง หก สิบสอง เอาสองไปตัดแปดก็ได้นะแต่นี้ตัดสิบสองครูบาสตัดสิบสองก็มีค่าเท่ากันนะครับ ก็เอาหนึ่งมาคูณหกได้หก หกคูณแปด หกคูณแปดได้เท่าไหร่เนาะก็เอาแปดคูณหกก็มีค่าเท่ากันแปด ห้า สี่สิบ แปด หก สี่สิบแปดเสร็จแล้วครับ สี่เหลี่ยมรูปว่าวนี้มีพื้นที่เท่ากับ สี่สิบแปดตารางเซนติเมตรนะครับ มาดูสี่เหลี่ยมสุดท้ายนะครับ สี่เหลี่ยม คางหมูสูตรก็คือ เศษหนึ่งส่วนสอง คูณ ความสูงคูณ ผลบวกเส้นคู่ขนานเส้นคู่ขนานหมายความว่าอะไรก็คือเส้นที่ขนานกันไม่มีวันมาชนกันนะครับก็คือสองเส้นนี้นะ สองเส้นนี้นะครับ ไม่มาบรรจบกันคู่ขนานกันเอาสูตรว่าไงหนึ่งส่วนสอง คูณความสูงความสูงเท่าไหร่อ้าวเหมือนสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนกับสี่เหลี่ยม ผืนด้านขนานเลยสูงห้า คูณผลบวกเส้นคู่ขนานแปดบวกสิบสองได้ยี่สิบ เสร็จแล้วก็ตัดครูบาสเอาสองตัดเลยสองหนึ่งสอง สองหนึ่งสองก็กลายเป็นหนึ่ง คูณห้าได้ห้าคูณตรงนี้ได้สิบตอบ ห้าสิบตาราง เซนติเมตรนะครับ เสร็จแล้วครับ อย่าลืมสูตรสูตรสำคัญที่สุดนะครับ หรือใช้วิธีครูบาสก็ได้ครูบาสไม่ ไม่ต้องท่องจำสูตรเลยเพียงแค่ ดูว่าโจทย์ให้อะไรมาก็เอาสิ่งที่โจทย์ให้มามาใช้หาคำตอบแล้วมันจะไปลิงก์กับ สูตรที่เราเคยเคยจำไปแล้วเองนะครับ มาดูตัวอย่างสุดท้ายนะครับลูกๆสี่เหลี่ยมคางหมูนี่บอกว่า เหมือนเดิมเลยสูตรเศษหนึ่งส่วนสองสูงเท่าไหร่หาสูงให้เจอสูงก็คือสองนะครับ ผลบวกเส้นคู่ขนานได้เท่าไหร่ครับ สิบสามบวกยี่สิบสองได้เท่าไหร่เนาะ สามสิบห้าเสร็จแล้วก็ตัดครูบาสองตัดเลยสองตัดสอง สองหนึ่งสอง สองหนึ่งสอง ข้างบนก็หนึ่งคูณหนึ่งคูณสามสิบห้าก็ได้ สามสิบห้าเสร็จแล้วนะครับตอบสามสิบห้าตารางหน่วยนะครับ ทบทวนสูตรอีกครั้งสี่เหลี่ยมรูปว่าวคือเศษหนึ่งส่วนสอง คูณผลคูณเส้นทแยงมุมนะครับ สี่เหลี่ยมคางหมูก็คือเศษหนึ่งส่วนสองคูณสูงคูณผลบวกเส้นคู่ขนานนะครับลูกๆแล้วก็มาดูแบบฝึกหัดกันมีสองข้อหรือ ถ้านักเรียนทำสองข้อนี้ก็ทำใส่สมุดถ่ายรูปส่งมานะครับหรือถ้าไม่สะดวกก็ทำที่ลิงก์ด้านล่างนะครับครูบาจะแนบลิงก์ให้ทำใน Live Worksheet นักเรียนจะได้รู้คำตอบได้ทำทันทีเลยนะครับสำหรับการเรียนเรื่องการหาพื้นที่แล้วก็เส้นรอบรูปสี่เหลี่ยมก็มีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับลูกๆ